เครื่องประดับทำมือ เครื่องประดับทำมือนั้นเป็นอีกหนึ่งของสิ่งตกแต่งประจำตัวของคนเรา ที่มีความนิยมไม่แพ้กับเครื่องประดับสำเร็จรูป หรือจากวัสดุที่มีราคาแพง นั่นก็เป็นเพราะว่าความเป็นเอกลักษณ์ของเครื่องประดับ handmade จะไม่สามารถลอกเลียนแบบได้ ถึงจะลอกได้ แต่ก็มีคุณค่าทางจิตใจที่ประเมินค่าไม่ได้ เครื่องประดับทำมือหรือ handmade นั้น จะมีกระบวนการออกแบบที่ใช้ทั้งฝีมือและจิตใจล้วนๆ ไม่ค่อยจะได้ใช้เครื่องจักรหรือวัสดุมาช่วยมากนัก จึงทำให้กว่าจะออกมาแต่ละชิ้นได้ ต้องผ่านขั้นตอนที่ซับซ้อน และต้องใช้ความอดทนเป็นอย่างมาก และด้วยเหตุนี้เองจึงทำให้เครื่องประดับทำมือแต่ละชิ้น จึงมีจำนวนน้อยชิ้น แต่ทรงไว้ด้วยคุณค่าทางจิตใจ ควรค่าแก่ความเป็นเจ้าของ ยิ่งถ้าเกิดทำขึ้นมาเพื่อมอบให้กับคนรัก หรือคนสำคัญก็จะยิ่งดีมากๆ จริงๆ แล้วเครื่องประดับประเภทนี้ก็มีมาตั้งแต่สมัยโบราณแล้ว บรรพบุรุษของเราก็มีภูมิปัญญาที่ออกแบบเครื่องประดับสวยงาม แล้วก็ได้กลายเป็นสิ่งที่ทรงคุณค่า ที่ตกทอดมากันจนถึงยุคปัจจุบันมิเสื่อมคลายความขลัง ยกตัวอย่างเช่นสร้อยลูกปัดธรวดี ในปัจจุบันนี้เครื่องประดับที่ทำด้วยมือ ก็ได้รับความนิยมในกลุ่มผู้ที่ชื่นชอบเครื่องประดับทุกเพศและทุกวัย ไม่ว่าจะเป็นสร้อยคอ แหวนต่างหู และอื่นๆ ก็จะมีคนที่มีฝีมือทำเครื่องประดับ handmade สิ่งเหล่านี้ออกมา และทำรายได้เข้ากระเป๋าแก่ผู้รังสรรค์ผลงานเป็นจำนวนมาก หลายคนอาจจะเข้าใจว่าเครื่องประดับทำมือเป็นเครื่องประดับราคาถูก แต่บางชิ้นก็มีราคาสูงมาก และอาจจะมีแค่ชิ้นเดียวในโลก จึงเป็นเรื่องปกติมากๆ ที่เครื่องประดับทำมือในไทย จะได้รับความสนใจจากลูกค้าชาวต่างประเทศเป็นจำนวนมาก อย่างไรก็ดีเครื่องประดับทำมือ เพื่อที่จะได้ออกมาเป็นเครื่องประดับชิ้นสำคัญ ก็ต้องผ่านขั้นตอนมาหลากหลาย บางชิ้นอาจจะใช้เวลาไม่นาน บางชิ้นอาจจะใช้เวลานานหลายเดือน กว่าจะออกมาสวยงามได้ ดังนั้นมันจึงมีคุณค่าทางจิตใจเป็นอย่างมาก เพราะฉะนั้นถ้าเกิดท่านกำลังมองหาเครื่องประดับสักชิ้น เครื่องประดับทำมือหรือ handmade ก็เป็นอีกหนึ่งตัวเลือกที่น่าสนใจครับ